โศกนาฏกรรมที่จังหวัดหนองบัวลำภูตอนนี้ได้กลายมาเป็นบทเรียนที่หลายฝ่ายเริ่มนำไปใช้ในการวางแผนป้องกันแล้วก็รับมือแล้วนะครับ วันนี้คุณสมครานเครือบุญจะพาไปดูอีกกิจกรรมหนึ่ง เพื่อทำให้คุณครูแล้วก็เด็กนักเรียนในจังหวัดเชียงใหม่นั้น สามารถจะรับมือและจัดการกับเหตุการณ์ในลักษณะนี้ได้ครับ
เสียงปืนที่ดังขึ้น พร้อมกับการวิ่งหนีอย่างรวดเร็วของกลุ่มครูโรงเรียนดาราวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นการฝึกเผชิญเหตุเสมือนเกิดสถานการณ์จริงในฐานแรกคือหนี ที่ทางครูฝึกจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาค 5 ใช้ในการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การเตรียมความพร้อมและการปฏิบัติตนเมื่อเกิดเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงในสถานศึกษา โดยจัดเป็นฐานจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงขณะมีคนร้ายบุกเข้ามาก่อเหตุใช้อาวุธปืนกราดยิงในโรงเรียน เพื่อให้ครูและบุคลากรของโรงเรียนที่มีกว่า 500 คน มีประสบการณ์และสามารถนำไปใช้ได้จริงหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นตลอดจนนำไปสอนนักเรียนเพื่อต่อยอดไปถึงผู้ปกครอง
คงจะให้ความรู้กับนักเรียนนะคะทุกระดับชั้นต่อไป แล้วก็อาจจะมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อที่จะเป็นเหตุการณ์จำลองนะคะ เพราะว่าทางโรงเรียนดาราวิทยาลัยแล้วเนี่ยมีการจัดแผนเผชิญเหตุในเรื่องของแผ่นดินไหวในเรื่องของไฟไหม้แล้ว แต่เหตุการณ์เหล่านี้ถ้าเราได้มีการจัดทำต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เด็กจะได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ
การอบรมเชิงปฏิบัติแบ่งเป็น4ฐานประกอบด้วย หนี ซ่อน สู้ และการปฐมพยาบาล โดยขั้นแรก ครูฝึกของแต่ละฐาน จะให้ความรู้เกี่ยวกับข้อจำกัดการทำงานของอาวุธปืนชนิดต่างๆที่มักจะถูกนำมาใช้ก่อเหตุ จากนั้นจะอธิบายวิธีการเอาตัวรอดโดยฐานแรกคือการหนีไปยังพื้นที่ปลอดภัยโดยมีหลักการคือเมื่อไปสถานที่ต่างๆให้จดจำทางเข้าออกและทางออกฉุกเฉินให้เป็นนิสัย เมื่อเกิดเหตุต้องตั้งสติให้ดีและมองหาเส้นทางในการหลบหนีทิ้งของทุกอย่างที่ไม่จำเป็นและช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่สามารถช่วยได้ ฐานที่2คือการซ่อน เมื่อไม่สามารถหลบหนีออกจากพื้นที่ให้หาสถานที่ปลอดภัยเพื่อซ่อนตัว โดยหลักการปฏิบัติคือล็อกประตูและหาสิ่งของมากีดขวางเพื่อไม่ให้คนร้ายมาถึงตัว ซ่อนให้พ้นสายตาโดยหลบหลังสิ่งของขนาดใหญ่และแข็งแรงปิดไฟในห้องปิดเสียงโทรศัพท์มือถือและอยู่ให้เงียบที่สุด ฐานที่ 3 คือสู้ เมื่อไม่สามารถหนีหรือซ่อนตัวจากคนร้ายได้ และคนร้ายกำลังจะเข้ามา ให้ร่วมกันต่อสู้จนสุดกำลังเพื่อให้มีโอกาสรอด ใช้การซุ่มโจมตีโดยไม่ให้คนร้ายรู้ตัว เพื่อหยุดยั้งคนร้าย ใช้สิ่งของทุกอย่างที่หามาได้เป็นอาวุธ ใช้ทุกวิธีการที่นึกได้ในการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด และหาโอกาสโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ ส่วนฐานที่ 4 การดูแลช่วยเหลือพยาบาลเบื้องต้นผู้ได้รับบาดเจ็บหลังจากเหตุการณ์สงบ
ทุกฐานมีความสำคัญเนาะเพราะว่าทุกฐานเนี่ยก็จะมีหัวข้อในการเรียนรู้เนี่ยที่แตกต่างกัน แล้วก็มีวิธีการปฏิบัติที่เราสามารถนำไปใช้กับเด็กที่แตกต่างกัน อย่างเช่น อย่างฐานที่เป็นฐานหลบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้แนะนำว่าวิธีการว่าเราควรจะให้ มุมหลบตรงไหนที่ปลอดภัย แล้วเด็กจะต้องทำยังไง
หน้าที่ของท่านคือวิ่งหนีไปหนีไปแล้วเกิดไปทางตัน ทำยังไงท่านต้องซ่อนแต่มุดวิ่งเข้าไปเราก็ไม่รู้สถานีเราไม่เคยผมอยู่ผมปล่อยวิ่งเข้าไปไปติดอยู่ในห้องประชุมออกไม่ได้ท่านต้องซ่อนล็อกประตูปิดไฟปิดโทรศัพท์ให้เงียบซะนั่นคือใช้ความเงียบที่สุดเอาอะไรมาดันประตูไว้ แต่เราอยู่กัน5คนอยู่ๆคนร้ายพังประตูเข้ามาถ้าเราไม่สู้เราตายหมด5คนแต่ถ้าทุกคนร่วมกันสู้ เราอาจจะมีชีวิตรอดสักคนหนึ่งก็มันก็ยังรอด
หลักการหนี ซ่อน สู้ หรือ Run Hide Fight เป็นหลักสากลที่ FBI และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในหลายประเทศนำมาใช้แนะนำประชาชนในการเอาชีวิตรอดในเหตุการณ์กราดยิง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงนำมาใช้ในการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การเตรียมความพร้อม และการปฏิบัติตนเมื่อเกิดเหตุการณ์ใช้ความรุนแรง เพื่อฝึกให้ครูและบุคลากรในสถานศึกษา ตลอดจนประชาชนทั่วไปสามารถนำไปใช้ได้จริงหากเกิดเหตุการณ์ แต่การป้องกันไม่ให้เหตุความรุนแรงเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สมครานเครือบุญ ไทย PBS รายงาน